และนี่ก็คือ welluCollagen ครับ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์กระปุกเดียวนะครับ ที่ดูแลได้ครบทั้งผิวผมเล็บกระดูกและข้อต่อนะครับ ครบด้วยคุณค่าจากสารสกัดถึง 6 ชนิดด้วยกันนะ มีคอลลาเจนไดเปปไทด์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์รวมกันมากถึง 100,000 มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็มีสารสกัด อีก 6 ชนิดนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ งั้นเปิดกระปุกเลยนะครับ จริงๆมันมีที่เป็นแบบเป็นฟอยล์ที่แบบต้องดึงนะฮะ แต่ว่า ฉีกออกไปแล้ว <laughs> นะครับ คือในกระปุกเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตัวคอลลาเจนที่เป็นซองแบบนี้มาให้เป็นซีลนะครับ แล้วก็ มีช้อนครับผม นี่เฟลบ นะฮะสำหรับตัก ตัวคอลลาเจนนะครับ เปิดออกมาฟรึบนี่นะฮะ หน้าตาของคอลลาเจนนะครับ เป็นคอลลาเจนชนิดผงนะครับ นี่ฮะ หน้าตาของมันนะครับ 1ช้อนก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคก็บอกว่า ซึมซับได้เร็วมากด้วยนะครับสำหรับคอลลาเจน wellu เนาะงั้นเราต้องมา test กันนะครับ นี่คือน้ำ1แก้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาคอลลาเจนเนี่ยนะครับ 1ช้อนนี้นะฮะใส่เข้าไปครับปึ๊บ จากนั้นก็ ปึ๊บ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  จริงๆแล้วสามารถใส่ได้กับน้ำส้มก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปผสมกับอาหารที่ทานทุกมื้อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ แวบเห็นไหมครับ น้ำเริ่ม ใสแล้วนะฮะเมื่อกี้ที่เราเทไปเนี่ยมันจะยังขุ่นขุ่นขุ่นอยู่เนาะพอชงพอมัน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ กลับมาใส่เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่